ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TalayBoi นะครับคอนเทนต์วันนี้ก็จะเกี่ยวกับการเล่นเซิร์ฟเนี่ยควรเริ่มต้นที่ไหนดี แล้วก็ใช้เงินประมาณเท่าไหร่ ผมก็จะแบ่งเป็น ไปลองเล่นๆนะครับ แล้วก็อยากจะเล่นแบบจริงจังไปเลยอ่ะ ถ้าเราอยากลองเล่นเซิร์ฟเล่นๆแล้วก็ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เช็คดูว่าที่ไหนใกล้บ้านเราสุดที่ผมจำได้เนาะก็มี ฝั่งอันดามันเป็นภูเก็ตกับเขาหลักนะฮะแล้วก็ ฝั่งอ่าวไทยก็จะมีสงขลาบ้านผมเอง แล้วก็นครศรีธรรมราช มีฝั่งหัวหินนะครับ แล้วก็มี จันทบุรี แล้วก็มีระนองอะไรก็ว่าไป หรือว่าระยองจำไม่ได้ละ แล้วก็ลองทักไปถามพวกเพจเหล่านั้นนะเพจที่เขาสอนเล่นเซิร์ฟในจังหวัดนั้นนะว่า คลื่นตรงนั้นเล่นได้ตอนช่วงไหนของเดือนบ้างนะครับ แล้วก็ค่าเรียนประมาณเท่าไหร่ แต่ว่า ค่าเรียนสำหรับการเล่นเซิร์ฟเล่นๆอ่ะ basic เลยนะที่ผมเห็นนะ1 ชั่วโมงครึ่งประมาณ 1,500 บาท แล้วก็จะมี ช่างถ่ายรูปอะตามถ่ายให้เราด้วย ก็คือเราจ่ายราคาเนี้ยเราได้รูปเราได้เล่นนะครับ ก็คือปังๆแล้วใน IG นะครับก็ไม่ต้องอะไรอีก แล้วก็รวมค่าเดินทางค่าโรงแรมก็เบ็ดเสร็จประมาณ 5,000 บาทเนาะต่อหนึ่งคน นะหรือว่าถ้าใครเป็นไปกับเพื่อนนะก็อาจจะถูกหน่อย ราคาก็ประมาณนี้ก็คือเริ่มเล่นได้ละเล่นเซิร์ฟอะ แต่ว่าถ้าเราจะเริ่มเล่นจริงจัง ปัญหามันเริ่มมาแล้วครับโอ้โห เพราะว่ากีฬาเซิร์ฟเนี่ยคุณ เรียน basic แค่ชั่วโมงครึ่งเนี่ย คุณเล่นเองไม่ได้เลยนะ มันเป็นกีฬาที่ค่อนข้างอันตรายมากนะครับ อย่างน้อยต้อง 5-6 ชั่วโมงขึ้นไปในการเรียน basic ในการที่มีโค้ช train ให้คุณตลอดเวลา ที่ผมแนะนำเลยก็ที่ผม เริ่มเรียนครั้งแรกนะครับ ก็จะเป็นแพ็กเกจของอันดามันซีเซิร์ฟนะฮะ ก็จะสอนเซิร์ฟ 3 วัน พร้อมกับมีให้นอนโรงแรม 2 คืน ก็เราจะได้ basic ครบเลย แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยไปฝึกเอาเองนะฮะ ราคาแพ็กเกจนี้รู้สึกจะอยู่ที่ 5,500 บาทนะครับ ก็ลองสอบถามเข้าไปอีกทีแล้วกัน ซึ่งผมก็ว่ามันโอเค เพราะว่ามันครอบคลุม basic ทั้งหมดอะแล้วเราก็ค่อยไปฝึกเล่นเอาเอง ค่อยไปซื้อบอร์ดเล่นเอาเอง ทีนี้ หลังจากเราเล่นไปแล้วเนี่ย ค่าใช้จ่ายมันจะตามมาอ่ะ basic ของคนที่เริ่มเล่นเซิร์ฟนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อ longboard ไปเลยนะฮะบอร์ดตัวแรก เพราะถ้าเราซื้อ funboard เนี่ย พอเราอยากเล่น longboard ขึ้นมา มันไม่ถูกกฎกติกา ก็คือต้อง 9 ฟุตขึ้นนะฮะ มันก็มีปัญหาอีก เราซื้อ longboard 9 ฟุตไปเลย ผมยกตัวอย่าง บอร์ดที่ถูกที่สุดเลยแล้วกันNSP นะครับ ประมาณ 12,500 บาท ทีนี้ตัวบอร์ดเนี้ยมันก็จะรวมฟินอะไรมาให้ แต่ว่าเราก็ต้องซื้อสาย lead อีกเนาะ ถ้าไม่รู้ว่ามันมีสาย lead ไหมแต่สาย lead ก็ประมาณ1,100นะครับ แล้วก็ซื้อแว็กประมาณ 200 บาท ซื้อที่ติดหลังคารถเนาะ ถ้าใครมีรถยนต์ ก็เท่าไหร่อ่ะ ประมาณพันกว่าบาทนะครับ แล้วก็ถ้าใครบ้านอยู่กรุงเทพเนี่ย โอ้โห ค่าขนส่งเครื่องบินเนี่ย ลำบากมากนะฮะ ก็ใช้เงินค่อนข้างเยอะ อันเนี้ยบอร์ดถูกที่สุดแล้วนะ ที่ผม ค่อนข้างจะหาได้ หรือว่าจะเป็นบอร์ดที่ค่อนข้างนิยมกันก็ของซันนะครับ ราคารู้สึกที่ผมจำได้ที่ดีคาทลอนก็ 16,500 เนาะ ก็จะแพงขึ้นไปอีก แล้วแต่สเปค longboard เนี่ยมีตั้งแต่ 10,000 จนถึง 30,000 บาทเลยนะครับ อันนี้ก็ราคาคร่าวๆ ก็คือนั่นแหละ ถ้าเราอยากเล่นเซิร์ฟจริงจังอ่ะ ประมาณ ค่าเรียนอ่ะก็ประมาณ 5,500 ถึง 6,000 ค่าที่นอนโรงแรมอ่ะก็ประมาณ ค่าทริปค่าเที่ยวอื่นๆก็แล้วแต่คนนะครับ แต่ก็เบ็ดเสร็จประมาณ 10,000 ก็คือเริ่มต้น เริ่มเรียนอย่างเดียวนะ ไม่รวมค่าอุปกรณ์ ถ้ารวมค่าอุปกรณ์ก็ 30,000 30,000 สำหรับการเริ่มเล่นเซิร์ฟให้เป็น แล้วก็อยากเล่นให้ด้วยตัวคนเดียวให้ได้ แต่ว่าบางคนเรียน basic มาครบแล้วนะครับ ก็ยังเล่นคนเดียวไม่ได้อีก มันก็เนาะ รายจ่ายก็จะเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นไปอีก แล้วสมมุติว่าคุณเล่น longboard จนเบื่อแล้วอ่ะ คุณอยากจะคนที่เก่งขึ้นอ่ะ คนที่จับคลื่นได้ดีขึ้น เขาก็อยากจะเล่นบอร์ดสั้นลง ไม่ว่าจะเป็น funboard หรือว่า shortboard นะครับ ราคา funboard หรือ shortboard มันก็จะสตาร์ท ที่ 20,000 เนาะ ประมาณ 22,000 แต่ว่าไอ้บอร์ดพวกเนี้ยมันจะไม่รวมฟินอีก แล้วก็ฟินเนี่ยประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาทเลยนะครับ ฟินค่อนข้างแพง แล้วก็ ไอตัวอะไรอะใส่ lead 1,000 บาทนะครับ traction pad shortboard ต้องใช้ traction pad ก็ประมาณ 1,200 บาท แล้วก็ รวมนู่นนี่นั่นเบ็ดเสร็จก็คือบวกไปเลย 6,000 บาท 5,000 ถึง 6,000 บาท อ่ะคุณซื้อบอร์ดมา 22,000 บวกไป 5,000 ก็ 27,000 แล้ว ก็คือนั่นคือบอร์ดใหม่ของคุณนะครับ แล้วก็ นั่นแหละเป็นกีฬาที่ใช้เงินค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะฮะ คือถ้าลองเล่นๆอ่ะก็ใช้เงินประมาณ 2,000 ถึง 5,000 บาท แต่ว่าถ้าจริงจังเนี่ยก็คือ 30,000 บาทขึ้นแน่นอนนะครับ ในระยะเวลา 1 ปีเนี่ยก็คือ 30,000 บาท up อยู่แล้วล่ะ ถ้าบ้านไม่อยู่ใกล้ทะเลด้วยเนาะ ก็ ใช้เงินเยอะมาก แต่ว่าความมหัศจรรย์ของเซิร์ฟบอร์ดเนี่ยก็คือมันสามารถ ใช้ได้ถึงรุ่นหลานเหลนโหลนเลยนะฮะ ก็ถ้าเป็นพวกแบบ ถ้าเรามีช่างซ่อมดีๆอ่ะ ที่แบบเขาซ่อมบอร์ดได้ ไม่ว่าบอร์ดจะหักครึ่งเป็น2ท่อน3ท่อนน่ะเขาก็ยังซ่อมใหม่ได้ทำสีใหม่ได้บอร์ดมันก็กลับมาใหม่นะฮะ มันเป็นกีฬาที่แบบเราซื้อบอร์ดเนี่ยเราเล่นไปได้เป็น 50-60 ปีเลยนะ ไปดูพวกฝรั่งที่เขาซ่อมบอร์ดกัน มันก็จะเป็นพวกบอร์ดเก่าๆทั้งนั้นแหละ แต่ว่าเนาะ เวลาเราซื้ออะไรมันก็จะไม่มีตัวจบอ่ะเข้าใจไหมเรามีบอร์ดนี้แล้วเราก็อยากได้บอร์ดนี้ เรามีบอร์ดนี้แล้วเราก็อยากได้บอร์ดนี้ แล้วก็แบบพวกฟินอะไรก็ปรับแต่งอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดก็ไป ก็ไม่จบกันสักทีเนาะ ก็สรุปก็คือมันใช้เงินเยอะมากนะครับ แต่ว่า ความสนุกที่ได้กลับมาเนี่ย มันสำหรับผมมันคุ้มค่ามากๆนะครับ การที่เราได้เจอสังคมใหม่ๆนะฮะ แบบพวกเล่นเซิร์ฟอ่ะเขาทำอะไรกันเขาถึงมีเวลามาเล่นเนี่ย เราก็จะได้แลกเปลี่ยนพูดคุยกัน ก็ค่อนข้างชอบเลย ค่อนข้างหลงรักเลยนะครับ กีฬานี้ยังไงก็อยากให้ทุกคนลองเล่นดูนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนแล้วกัน ขอบคุณมากครับผม